ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ คลิปนี้ก็ช่องผมเป็นชื่อช่องว่าเกษตรทดลองอยู่แล้วเนาะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการทดลอง ลองผิดลองถูกไปแต่ละปีนะครับ แล้วก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ นะครับ ผู้ใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งช่องน้อยๆช่องนี้ ครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งมันที่ผมเอาเหง้าปลูกเนาะ บ่น่าเชื่อว่ามันสิงามได้ปานนี้นะครับ นี่อายุแค่เดือนกว่าๆเองนะครับ ตอนนี้เดือนจักมื้อแล้วผมจำบ่ได้เนาะนะครับ แต่ประมาณเดือนกว่าเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าผมปลูกก่อนหว่านข้าวเนาะ ตอนนี้ข้าวก็อายุ 20 มื้อแล้วครับ ข้าว แล้วก็ผมปลูกได้ประมาณเดือน ปลูกก่อนหว่านข้าวนะครับ ปลูกก่อนหว่านข้าวประมาณ 10 มื้อนี่มั้งนะครับ ประมาณ 10 มื้อนี่ก็ เพราะฉะนั้นก็สิอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ตีไปเดือนหนึ่งนะครับ นี่บ่กว่าดอก สิอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละนะครับ เพราะว่าปลูกก่อนหว่านข้าวหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ครับ มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแน่นะครับ ก็บ่น่าเชื่อเนาะว่ามันสิงามได้ปานนี้ ต้นนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเด้อครับ เห็นบ่ ยอดมันออกเหลืองๆ เห็นบ่ครับ แนมไปยอดมันออกเหลืองๆ แบบคล้ำๆแหน่จักหน่อย เห็นบ่ครับ นี่ นี่ เห็นครับ มันเหลือง นั่นครับ มันเหลือง นี่มันเหลืองครับ ทางนี้ผมโศกหญ้าอยู่ ทางพุ้นบ่ได้โศกเนาะ แต่ก็งามคือกันนะครับ แต่ฉีดหญ้าหมดแล้วนะครับ หญ้าเริ่มเพิ่งฉีดไปได้มื้อวานนี้เองนะครับ ฉีดมื้อวาน ก็รอหญ้าตาย ทางพุ้นเริ่มตายแล้วครับ ทางพุ้นเริ่มตายหมดแล้วนะครับ หม่องนี้ก็ฉีดแล้วครับ มาเบิ่งครับว่ามันเอาเหง้าปลูก มันสิเกิดลักษณะแนวใด ตัวนี้ผมพลาดอย่างหนึ่งเนาะ ผมตัดต้นมันผิดนะครับ ผมจ่งง่าตัวนี้ไว้ยาวแฮงโพดนะครับ จ่งง่าตัวนี้ไว้ยาวแฮงโพด ผมน่าจะจ่งไว้หน่อยๆก็พอเนาะ จ่งไว้จักนี่ครับ หน่อยๆส่ำนี้ แล้วให้มันแตกหน่อขึ้นมาจะหม่องตาสองตานี่ก็พอเนาะนะครับ ถ้ามันแตกตาบ่ได้ก็ให้มันขึ้นในเหง้าเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ แต่ผมจ่งไว้ยาวแหน่จักหน่อยแล้วมันงอกช้านะครับ มันงอกช้าแฮงนะครับ ถ้าเฮาตัดต้นยาวเกินมันสิงอกช้าเด้ครับ บ่คือต้นสั้นๆนะครับ คือต้นไม้คือกัน ต้นมันเนาะ นี่ต้นไม้ๆกัน ถ้าเฮาตัดสั้นนี่มันสิงอกเร็วนะครับ งอกเร็วกว่ายาวเนาะ แต่ว่าก็อย่าสั้นเกินเนาะ ก็ให้เกิน 10 เซนขึ้นไปถึง 15 เซนหรือ 20 เซนนะครับ สูงสุดอย่าให้เกิน 25 อิหยังประมาณนี้นะครับ สูงสุดอย่าให้เกิน 25 เซนนะครับ นี่ครับ มามื้อนี้มาเบิ่งก็ถือว่าพึงพอใจนะครับ ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับนี่ รองพื้นก็บ่ทันได้ใส่นะครับ ปุ๋ยรองพื้นบ่ทันได้ใส่ แล้วก็ยากำลังฉีดไปมื้อวานนี้เองครับ นะครับ นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้น แล้วปุ๋ยครั้งที่สองก็บ่ทันได้ใส่นะครับ คือตัวนี้คือที่แนมเห็นข้างหน้านี่คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังทั้งสิ้นนะครับ บ่ทันได้ฉีดหยังทั้งสิ้นเนาะ เดี๋ยวฉีดลง รับรองเลยถ้าเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ หลังจากฉีดลงนี่ ตัวนี้เป็นมัน ผมบ่เคยปลูกเด้ครับ มันหม่องนี้ กำลังปีแรกเลยที่ปลูกหม่องนี้เนาะ มันเป็นในนาล่ะนะครับ พอดีนา ไอ้หม่องนี้มันสูงแฮงนะครับ เฮ็ดข้าวปีใดข้าวก็บ่งามเนาะ เพราะว่าพื้นที่มันสูงแฮงนะครับ แล้วมันก็เฮ็ดให้ข้าวน่ะบ่ค่อยงามเนาะ ตึงน้ำในคันแทใส่ให้น้ำขึ้นก็บ่ยอมขึ้นครับ เพราะว่ามันน่าจะมีฮูน้ำนะครับ ตามผมคิดนะ ในที่นี้มันน่าจะมีฮูน้ำ น้ำมันบ่อยู่เนาะ มันซึมหนีหมดเลยนะครับ คันแทสูงส่ำใดก็บ่อยู่นะครับ ผมก็เลยลองเอามันมาปลูกใส่ปีนี้เนาะ เป็นปีแรกเลยนะครับ ที่ผมมาลองเอามันมาปลูกใส่ ก็ปลูกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่ตีไปเลยเดือนหนึ่งนี่ นี่เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดือนหนึ่ง เดี๋ยวหันไปทางพี้แน่ นี่ทางนี้ทางเว็นออกนะครับ ทางเว็นออก ฝนก็รินเนาะ มื้อนี้ฝนรินนะครับ รินก็บ่พอสิมีน้ำครับ ข้าวส่ำเลี้ยงหญ้าเลยนะครับ ฝนรินแนวนี้ นี่ทางนี้ก็งามอยู่นะครับ เดี๋ยวหันมาทางพี้มั่ง ผมปลูกไว้บ่หลายนะครับ ประมาณ 3 ไร่เนาะ ประมาณ 2-3 ไร่ เพราะว่าผมปลูกทดลองไว้ว่ามันสิคือบ่นะครับ ถ้ามันคือปีหน้าผมจะค่อยว่ากันใหม่เนาะ จะค่อยเอาต้นนะครับ จะค่อยเอาต้นใหม่เลยปลูก ปีนี้ อันที่จริงต้นใหม่ผมก็มีอยู่ครับ แต่เผอิญตอนแรกบ่คิดว่าสิปลูกเนาะ ก็เลยไถถิ่มนะครับ ตัดถิ่มหมดเลย แล้วมาภาคหลังคิดอยากปลูกหาต้นบ่ได้นะครับ บัดนี้ก็เลยได้ไปหาเล็มเหง้านำเขาเจ้านะครับ นี่ไปขอเหง้ามันนำเขาเจ้าเนาะ เขาก็ให้เก็บเอานะครับ เอาไปโลดเพราะว่านะครับ ก็ไปเก็บตามหลังเขาอันนั้นเลยเนาะ แต่ว่าเอาเหง้ามันมาปลูกนี่ผมขอย้ำว่าอย่าให้มันแห้งเด้อครับ คือเก็บมาปุ๊บสดๆนี่ปลูกเลยนะครับ จะดีแฮงนะครับ อย่าให้มันแห้ง เพราะว่าเหง้ามันนี่ เอาไว้จักอาทิตย์หนึ่งอิหยังนี่มันสิเรียบร้อยเลยครับ มันสิปลูกเป็นยากแฮงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาเก็บมาสดๆแล้วเฮามาปักเลยนี่เป็นหมดทุกต้น เห็นบ่ครับเนี่ย เป็นหมดทุกต้นเลย บ่มีต้นใดที่จะบ่ติดฮากเลยนะครับ เป็นหมดทุกต้นนะครับ บางต้นมันบ่ทันเกิดใบขึ้นเนาะ ผมย่างไปเบิ่งแล้วไปเขี่ยเบิ่งข้างใต้นะ มันงอกขึ้นมาใต้ดินเลยก็มีนะครับ เป็นหมดทุกต้นนะครับ สำหรับไอ้เหง้ามันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นจั่งใดครับ นี่ลักษณะต้นก็โอเคนะครับ ใช้ได้สองง่า สองง่านะครับ อ่ะ บ่ได้หลายก็ได้น้อยเนาะ ถึงบ่ได้หัวเต็มที่เหมือนเอาต้นใหม่ปลูก แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็ได้อยู่ ถือว่าเป็นการทดลองไปปีนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งมันที่ผมทดลองไว้เนาะ เอาเหง้าปลูก อายุ 1 เดือนนะครับ งามแฮงแล้ว เห็นบ่ครับ อายุ 1 เดือน ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่เลย ทั้งรองพื้น ทั้งฉีด ทั้งรองพื้น ทั้งหยังบ่ได้ใส่เลย ฝนมาแล้วครับ เห็นบ่ แนมเห็นฝนปลิวบ่ครับ ฝนมาแล้วนะครับ ก็ฝนก็พอส่ำนี้เนาะ ข้าวน้ำก็จักสิได้กินหรือบ่ครับ ไอ้ ฝนลักษณะนี้เลี้ยงหญ้าเนาะ หญ้าไอ้ข้าวผู้ลางคนก็ขึ้นเพลี้ยหมดแล้วนะครับ เพลี้ยลง ผู้ลางคนก็หญ้าท่วมนะครับ เพราะว่าท่วมย้อนหยัง เพราะว่าฝนมันมาแบบพอรินๆ จั่งซี้เนาะ มันก็เฮ็ดให้หญ้าขึ้นนะครับ อันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมเถิบมาฝั่งนี้ให้เบิ่งในร่อง นี่ครับ ในร่อง นี่ร่องนี้ พวกนี้ถาก ตอนนั้นบ่ทันได้ถาก แต่ว่าก็สิบ่ถากนะครับ ฉีดยาแล้วครับ เดี๋ยวพักหนึ่งก็ตายแจบเลย บ่ยังพอต้นนะครับ แล้วเวลามันเหลือหม่องใด เฮาจะค่อยมาอันนั้นเนาะ จะค่อยมาเก็บเอาก็ได้ เอาบักจกมาถากเก็บเอานะครับ ถ้าหม่องใดมันเหลือนะครับ หม่องที่ยามันพ่งบ่ถืกเนาะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งแปลงมันทดลองของผมเนาะ ก็รอติดตามเบิ่งเรื่อยๆ เด้อ ตอนนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วครับ ไอ้เป็นมันที่ปลูกจากเหง้ามันนะครับ ปลูกจากเหง้ามัน มันสิมีหัวบ่ มันสิเป็นจั่งใด หรือว่าน้ำสิท่วมถิ่มก็บ่ฮู้เด้อนี่ครับ <laughs> มันสิมีหัวบ่นะ ในระยะจักเดือนมันยังเริ่มมีหัวนะครับ แต่ตอนนี้ 1 เดือนนะ ผมขวดเบิ่งแล้วมันบ่มีเนาะ มันบ่มีหัวนะครับ แล้วคราวนี้ก็มันหน้าฝนนี่มันอยากมีหัวยากแน่ตามที่ผมสังเกตเบิ่งเนาะ เพราะว่าฝนมันรินมาใส่ดูแล้วมันเอต้นเนาะ มันสิขึ้นต้นนะครับ บ่คือมันหน้าแล้ง มันหน้าแล้งนี่มันสิฟ้าวสร้างหัวนะครับ ตามผมสังเกตเบิ่งเด้ มันสิลงหัวเร็ว ประมาณเดือนครึ่งนี่ก็มีหัวแล้วนะครับ หัวน้อยๆ นะครับ เริ่มมีหัวน้อยๆ นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นมันใส่เหง้าปลูกเนาะ อ่ะ โอเคครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้นำ ช่องผมก็เป็นช่องทดลองการเกษตรนะครับ ตัวใดดีหรือบ่ดีก็ทดลองให้เห็นไปนำกันนะครับ ถ้าบ่ดีก็อย่าเฮ็ดตามนะครับ ถ้าตัวใดมันดีก็จั่งค่อยเฮ็ดตามผมเนาะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เบิ่งจนจบคลิป คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ